ตัวอย่างคำถามวิชากฎหมายปกครองเรื่อง บุคลากรภาครัฐ ข้อที่ 8 คำถาม กำหนดระยะเวลา การอุทธรณ์คำสั่ง ลงโทษทางวินัยของข้าราชการตำรวจ ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ 2565 จะต้องอุทธรณ์ภายในระยะเวลากี่วันนับแต่ทราบคำสั่งตอบ 30 วัน อ้างอิงที่มาก็คือ สิทธิในการอุทธรณ์และร้องทุกข์ของข้าราชการตำรวจ มี2กรณีคือกรณีแรกเป็นโทษโดยพิจารณาจาก7โทษนะ7โทษทางวินัยเนี่ยของข้าราชการตำรวจเนี่ยของตร.เนี่ยจะมี1ภาคทัณฑ์ 2 1ภาคทัณฑ์ 2ทัณฑกรรม 3กักยาม 4กักขัง 5ตัดเงินเดือน อันนี้5อย่างเนี้ยเป็นโทษเบานะลหุโทษ ส่วนโทษหนักจะเป็นกรณีที่2ก็คือจะมี2สถานก็คือปลดออกกับไล่ออก อันนี้เป็นครุโทษ ซึ่งโทษเบาเนี่ยจะให้อุทธรณ์ต่อผู้บังคับบัญชาผู้ที่สั่งลงโทษก่อนนะภายใน30วันแต่ถ้าเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.เนี่ยเป็นผู้สั่งลงโทษให้อุทธรณ์ต่อกตร.นะ กรณีถูกสั่งลงโทษปลดออกเนี่ยโทษร้ายแรงเนี่ยครุโทษเนี่ยให้อุทธรณ์คำสั่งต่อกพคตร.นะคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมของข้าราชการตำรวจนะกตร.เนี่ยคณะกรรมการตำรวจ ซึ่งการอุทธรณ์ทั้งสองกรณีเนี่ยจะต้องอุทธรณ์ภายใน30วันนะนับแต่วันที่ทราบคำสั่ง